จะตัดแล้วนะพี่เกม
ตัดเลย
โอเค ฮึบ
มาส่งมาให้พี่
ลูกใหญ่ๆครับ ลูกใหญ่ๆ เอาไปเลย
มาลงมาครับ วันนี้เราจะมาตัดทุเรียน แล้วก็เผากันนะครับคุณผู้ชมครับ
ทุเรียนเผา
เทสเนื้อเทสเนื้อ
นี่
สดๆจากต้นโอ้โห
ลูกเบิ่มอ่ะ
ลูกใหญ่ๆก่อไฟเรียบร้อยครับผมแต่ไฟยังไม่ติดเลยนะ
เผากัน <laughs> เดี๋ยวเป่าก็ได้
<laughs> มันชื่อนะ ฝนมันตกอะเนาะ บติดทันที เป็นสมงแล้วเด้อ
อย่าเล่นกับไฟ
จะเผาทุเรียนครับ แต่ไฟก็ไม่ติดทันที แต่ก็เริ่มแดงแล้วอีกไม่อีกไม่นานก็ติด เผาเลย
วางนอนเลย
อืม ลมแรงดีนะครับ เออ เออ
อ้าว ติดแล้ว
<laughs>
ทำไมรู้สึกดีใจแปลกๆ
เรามาดูทุเรียนลูกแรกของเราในปีนี้นะครับ ว่าเนื้อจะออกมาดีหรือเปล่านะคุณผู้ชม ทุเรียนเผานะครับ
อ่า
ตอนนี้ให้นนท์เป็นคนเผาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวผมเป็นกำลังใจ <laughs> ผมเป็นกำลังใจให้น้องกัน เมื่อคืนฝนมาตกทั้งคืนเลยไง
ใช่
แล้วดินมันชื้น ไม้มันก็เปียก ถ่านมันก็ไม่ติด ยังไงก็ได้กิน
ได้กินได้กินอยู่แล้ว
ช้าหน่อยแค่นั้นแหละ มีแต่นนท์สักอย่างเนาะ ลมดี เป่าตลอด
โดนแล้ว
เดี๋ยวเอาหน้าไปใกล้เดี๋ยวถ่านมันแตกใส่หน้า
เต็มที่แล้ว <laughs>
ทุเรียนเผาครับผม ทุเรียนเผา ปีที่แล้วเราก็เผาไปลูกหนึ่ง แต่ปีปีที่แล้วเนื้อดีมากเลยเนาะ เป็นเป็นปีที่แล้งปีที่แล้วอะ
เป็น ใช่
แต่ปีนี้มันฝนตกตลอดเนี่ยผู้ชม
เปลือกบางมากด้วยลูกนั้นอะ
อืม ปีนี้ฝนตกตลอดมาดูเนื้อกันว่าเนื้อจะหวานมันหรือเปล่า เพราะว่ามันได้น้ำตลอด
ฝนตกชุ่มเลยอะ
อืม เนื้อมันก็จะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ ฝนตกตลอดอะ โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูในขั้นตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้พวกเราขอเผาให้มันดำก่อนนะฮะ ให้มันสุกก่อนนะครับผม
ให้น้ำไหม้ไปเลย
เออให้หนามไหม้ เดี๋ยวหนามไหม้เสร็จเรามาดูกัน แล้วเราก็มาชิมกันนะครับ มันแตกแล้วนะคุณผู้ชม
เอาเลยไหม
เอาเลยไหม
เอาเลยผมว่าเอาเลยเพราะว่าถ้าไปนานกว่านี้ผมกลัวมันจะเหม็นถ่านเกิน
มาไม่รอแล้ว โอเค มา
ตูดตูดมันแตกแล้ว
แกะเลย
มา
เนี่ย วางบนใบตองเนี่ย จะได้ไม่เปื้อนดิน อืม มาครับคุณผู้ชม เราจะได้กินทุเรียนเผาแล้วนะครับ ออกได้ไหมเปลือกอะ
ต้องจับคู่
พี่ว่านะ เราต้องปาด ปาดอย่างนี้ ปาดเอาเปลือกออกอะ ให้เหลือแต่พูอยู่ตรงนี้เลย
ยังไงอะ
ปาดด้านข้างนี่ ปาดด้านข้างนี่ออก เอาเปลือกออก นี่ เอาเปลือกออกให้เหลือแต่พู ถ้าไม่งั้นเปื้อน ไม่งั้นมาจับ
ผมงง
ไม่งั้นมาจับนี่
อ่ะ
จับกล้อง เราจะเอา นี้
ไหน คือหั่นเอาเปลือกออกใช่ไหมพี่เกม
ใช่
โอ้ยดูคุณผู้ชม ตูแตก ไหนดูเนื้อหน่อยอุ้ย
โอ้โห เหลือเฉียบเลย
เหลืองมากเหลืองมาก
มันต้องรอให้มันเย็นก่อนนะเนี่ยอันนี้เราเรารอไม่ได้เนี่ย
ใช่
มัน
ไหนพี่เกมลองชิมโอ้โห อืม
ว้าว เฉยๆก็ได้
อือหือ ภูใหญ่มาก เห็นแบบนี้แล้วคุ้มค่ากับที่เผานะพี่เกม เห็นแบบเนี้ย <laughs> ผมว่าคุ้มค่าเลยอ่ะ มันน่ากินมาก
แต่พี่ว่ามันยังไม่ค่อยสุกเนี่ย
เหรอ
อืม
ปาดเลยนะ
ผ่าดูเม็ดเลย ชุบเพราะมันยังไม่สุกมาก ยังกรอบอยู่เหรอ
ใช่ยังกรอบอยู่
แสดงว่ายังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่
ใช่
นั่นแหละปาดเลย อันนี้คือลองชิมเนื้อคุณผู้ชม ว่ามันมันหรือยัง
นี่
อ่ะ ลองชิม
อืมมันแล้ว
มันยัง
เริ่มออกหวานแล้วพี่เกม
แต่ยังไม่หวานจัดใช่ป่ะ
ยังไม่หวานจัดแต่เริ่มออกหวานแล้วกินเหมือน
เม็ดขนุน
ทุเรียนผสมมันอ่ะมันมันมัน
ใช้ได้คุณผู้ชมอร่อย อันที่สุกอ่ะมันหวานแล้ว ที่มันมันสุกอ่ะมันโดนไฟอ่ะ แต่ที่มันยังไม่สุกมันยังมันอยู่
เนื้อทุเรียนสวนคือแบบ
สุดยอดนะ
สุดยอดคุณผู้ชม
เม็ดเล็กด้วยเนี่ย
เราดูความหนาของเนื้อ
อืม
เนื้อเยอะมาก
อืม อืม
อือหือ
เฮ้ย
หั่นมาทั้งพูเลยได้ไหม
ถ้าไม่ร้อนทำได้อยู่
<laughs> นี่ มีลีลา
เนี่ยข้อเสียคือมันดำมันเปื้อน มันเปื้อนความดำมันนั่นแหละคุณผู้ชม
เตรียมน้ำมาล้างมือเลยถ้าจะเผากินนะ ขอเลย <laughs> เม็ดนี้ขอคุณผู้ชม อืม อันนี้นิ่มกว่า มันโดนไฟเยอะกว่า แอบหวานก็ด้วยนะ
ไหน
อืม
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 วันนี้ก็มาตัดทุเรียนต้นที่สวนนะครับ เผาสดๆนะคุณผู้ชม เทสเนื้อนะครับผม เผาออกมาแล้ว
แจ๋ว
เนื้อโอเคครับผม
เนื้อดี
เนื้อมันนะครับแต่ยังไม่ถึงกับหวานเจี๊ยบนะครับผม
เนื้อเยอะ มันยังไม่สุกเต็มที่
ใช่เพราะมันยังไม่แก่ยังไม่ถึงเวลานะครับ น่าจะสิ้นเดือนนี้นะฮะ วันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ไปพบเจอกันในคลิปต่อไปครับผม
สวัสดีครับ <laughs> หรือบัดดี อร่อยมาก
กินเพลินเลย